หนูน้อยชวนร่วมรู้จักเบญจศีล
โฟกัสกับใบบุญทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
บี้มดค่ะ ตบยุงไงก็ยังมันกัดเจ็บนี่คะ
รู้ไหมว่าการรังแกสัตว์หรือการฆ่าสัตว์มันบาปนะ ผิดศีลด้วย
ศีลคืออะไรเหรอคะ
ใช่ค่ะศีลคืออะไรเหรอคะ
ศีลคือความปกติของมนุษย์ที่พยายามละเว้นจากสิ่งไม่ดี มีอยู่ 5 ข้อด้วยกันไงคะ
ศีล5ข้อมีอะไรบ้างเหรอคะ
ใช่ค่ะศีล5ข้อมีอะไรบ้างเหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปรู้จักศีล5ข้อและความอาราธนาศีล5พร้อมๆกันเลยนะคะ จะได้รับบุญอย่างเต็มเปี่ยม
ดีค่ะ
ได้เลยค่ะ
งั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
อาราธนาศีลห้าข้อมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะสาธุค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการปลงชีวิต เว้นจากการฆ่า เว้นจากการประทุษร้าย สา
สาธุ สาธุ
ศีลข้อที่สอง อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ เว้นจากการถือเอาของที่เขามิได้ให้ เว้นจากการลักขโมย ฉ้อโกง ทำลายทรัพย์สิน สาธุ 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 อนุโมทามิ
ข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการล่วงละเมิดสิ่งที่ผู้อื่นรักใคร่หวงแหน
ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ เว้นจากการพูดเท็จโกหกหลอกลวง สาธุครับ
ค่ะศีลธรรมข้อที่ห้าค่ะ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ เว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เว้นจากสิ่งเสพติดให้โทษ สาธุ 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 อนุโมทามิ อานิสงส์ของศีลห้ามีอะไรบ้างคะพี่กันตัน
น้องกัมมี่ลองสังเกตว่าตอนที่เราสมาทานศีลห้าจบหรือรับศีลห้าจบ พระอาจารย์ท่านจะกล่าวว่า อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย อานิสงส์ของศีลห้ามีอยู่สามข้อด้วยกันคือ สีเลนะสุคติงยันติ คือทำให้เราได้ไปสู่สุคติและได้ไปสวรรค์
โอ้โห ดีจังเลยค่ะพี่กันตัน
ข้อที่สองก็คือสีเลนะโภคสัมปทาทำให้เราได้โภคทรัพย์มากมาย
โอ้โห รวยรวยรวย
ข้อที่สามคือสีเลนะนิพพุติงยันติทำให้เราได้ไปสู่สุคติได้ไปพระนิพพาน
โอ้โห ดีจังเลยค่ะพี่กันตัน
ตัสมาสีลังวิโสทะเย ก็คือ บุคคลควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ว้าว ศีลห้าข้อดีจังเลยค่ะ ใบบุญอยากจะรักษาศีลห้าข้อจังเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ใบบุญกับโฟกัสรู้ไหมคะว่านอกจากศีล5ข้อยังมีศีล8ข้อหรืออุโบสถศีลอีกด้วยนะคะ ที่คุณยายไปถือศีล8ที่วัดทุกวันพระไงคะ
ใบบุญเคยเห็นคุณยายใส่ชุดขาวไปวัดทุกสัปดาห์เลยค่ะ
คุณยายไปถือศีลแปดทุกวันพระนี่เองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และใบบุญกับโฟกัสรู้ไหมคะว่านอกจากศีล5ศีล8ยังมีศีล10และศีล227ข้ออีกด้วยนะคะ และใบบุญกับโฟกัสรู้ไหมว่าศีล10และศีล227ข้อเป็นศีลสำหรับใครเอ่ย
ใบบุญเคยได้ยินคุณครูสอนมาว่าศีล224 ข้อ เป็นศีลของพระสงฆ์แต่ไม่รู้ว่าศีล10 ข้อเป็นศีลของใครคะ
ศีล10เป็นศีลของสำหรับใครคะ
ศีล10เป็นศีลสำหรับสามเณรหรือเด็กผู้ชายที่จะบรรพชาก่อนบวชเป็นพระสงฆ์ไงคะ
สามเณรก็ต้องถือศีล10ด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเด็กดีอย่างพวกเราต้องรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นะคะ
ได้เลยค่ะ ต่อไปนี้ใบบุญจะไม่ตบยุงจะไม่ฆ่าสัตว์ทุกชนิดอีกแล้วค่ะ
ต่อไปนี้โฟกัสจะไม่บี้มดอีกแล้วค่ะ
ดีมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนี้สังคมของเราจะได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่ทำร้ายกัน ไม่ขโมยของกัน รักเดียวใจเดียว ไม่ว่ากัน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุราหรือยาเสพติดให้โทษ ศีลทุกสิ่งนี้มีอยู่ในตัวพวกเราทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ เรารักษาศีล ศีลย่อมรักษาเรา เพื่อนเพื่อนมารักษาศีลห้าด้วยกันนะคะ เพื่อตัวเราเองแท้ๆค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
Song to honor the man whose mission's to help us to be what we can, to help us to shine in a cold and dark land. กราบนมัสการหลวงพ่อ Viriyaṃ. Some of us young and some of us old. Some bake in the heat, some freeze in the cold. He welcomes us all and he shares what he knows. กราบนมัสการหลวงพ่อ Viriyaṃ. He says that our lives can have happiness.